<laughs> ล้นพะโตกพะเข่า นะ หน่วยกระบักใหญ่เด้อจ้ะ ป๊าดพี่น้อง โอ้
อ๋อ เต็มเลย
ป๊าดพี่น้อง
มาครับ
นะ จวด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  นะคุณนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องหากินของอยากของกินอ้อมเฮือน หนึ่งในนั้นก็คือไข่มดแดง สาวติ๊กไปเลาะแหย่มาแล้วจ้ะ แหย่มาแล้วไปเห็นบะกอกหล่นเต็มนึง ก็เลยมาฮ้องบ่าวเคนไปเก็บบะกอกซอยกัน นี่แหย่มาแล้ว โอ้ ลมลมลม เดี๋ยวเฮาสิเอาตากแดดตั้งไว้นี่ก่อนเนาะ ให้แม่เพิ่นไต่ออก แล้วเฮาสิไปแหย่ต่อจ้ะ กลับไปเก็บบะกอก ไปลุยกันจ้า โอ้ ฮังนี่ขาวกระจะลงเลย โอ้ หลายขนาดเลย
หลายครับ
โอ้ น้ำบ่กิน โอเค เต็มเลย ทั้งไข่ฝากไข่ใหญ่ ลมพัดวอยๆ ลมแต่เป็นลมฮ้อน ลมแบบนี้สิเป็นพายุ โอ้ ป๊าดพี่น้อง โอ้
อ๋อ เต็มเลย
ป๊าดพี่น้อง
มาครับ
นะ จวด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  นะคุณนะ ค่อยๆ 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 ยามนี้บ่ว่าอยู่ไสไข่มดแดงหลาย บางทีก็บ่ต้องเป็นฮังใหญ่จ้ะ ฮังน้อยๆ ต่ำๆ นี่ หลายคัก นั่นแหละ นั่นแหละ ลูกจากๆ ลง
โอ้ย ลม ลม
โอ้ ลมพัดไป ป๊าด พี่น้องเบิ่งในถุงแนวแหย่เฮาเต็มเลย ให้บ่าวเคนเขาเอาให้เบิดก่อน เสียดายมันจ้ะ ต้นมะกอกเฮาอยู่หั้นเด้อจ้ะ กอไผ่นี่ นี่เห็นอีกฮังนึง เห็นบ่เคน เห็นไหม
เห็นเลย
ระวังต้นนี่มันมีหนามเด้อ มันสิเกาะ หั้นดิ หั้นดิ นั่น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  เห็นบ่ นั่นนั่นน่ะ ฮังมดแดง แต่ระวังต้นนี่มันมีใบขี้จักชะอมนี่ มันเป็นหนาม มันสิเกาะ โอ้ ฮังเดียวนะพี่น้องเอ้ย มันน่ะ ฮักคึกๆ เลย เออ เอา มึงดูตัวนี้
โอ้ ดูเนาะ เห็นไหม
ยังซูมอยู่
ดูดิ ไหลลงกัน
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ว้าย พี่น้อง เห็นของฮังนี่ก็ได้ นี่นะ โอ้ย ใบไม้อยากบัง
อันนี้บ่มีไข่ฝากเลย
คุณน่ะ คุณน่ะ มีแต่ไข่ ไข่ต่งไข่ใหญ่เลยเนาะ
มีแต่ไข่ใหญ่เลย
คุณน่ะ อันนี้จะเป็นสายคลองหลังบ้านด้วยจ้ะ นี่มีฮังเดียวเนาะต้นนี้ ปีนเขาแหย่อยู่ต้นนี้จ้ะ ย่างมาละ นี่มะกอก นี่จ้ะ โอ้ หล่นบางเลยได้บ่เคนเลย <laughs> มายามใดก็บ่หล่น บ่หล่น เอาวางไว้ตากแดดพี่ ให้แม่มันไต่ออก เดี๋ยวค่อยๆ วางเด้อ ยันไข่มันแตก อู้ หลายอีหลี เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอยู่เฮือนเนาะ ที่แน่ๆ หันหลายคัก บ่เคนจน โอ้ หนักขนาดว่าซั่น พี่ ระวังหัวเด้อ แบบนี้เด้อ เอามาเก็บ นี่จะบะกอก
เห็นแล้ว
โอ้ ปุกแล้วบ่เคน ระวังหัว <laughs> นี่นี่นี่ เลยนี่ ระวังหัวโน
หอมขนาดเลย
บะกอก เดือนเมษาพี่น้องเอ้ย
หลงฤดู
หลงฤดูต้นนี้ คูปีมันเป็นหลาก นี่จ้ะ มะกอกเดือนเมษา เอาคักๆ เลยบ่เคน แต่ที่แน่ๆ เต็มฟิตอยู่ เต็มเลยจ้ะพี่ เมื่อกี้นี่มาหล่นปุ๊บโหลด โอ้ย เสียวหัวเด้ อย่าเพิ่งหล่นเด้อ มันแตก ว้า กองอุรุอิเล่อยู่ ผู้ใดบ้านใกล้อยากได้บักกอกมาหาสาวติ๊กเด้อ ติ๊กสิพามาเก็บ จะแช่ฟิตไว้ใส่ตำบักหุ่งสงกรานต์นี่ ญาติพี่น้องลูกหลานมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย ก็จะกินบักกอกนะค่ะ กินบักกอกเด้อ บ่กินมะเงกเด้อ มะเงก มะกอกบ้านสาวติ๊กเนี่ยหันมะกอก มะเงกนี่ก็ฮ้องมะกอกได้พี่น้องเลย มะกอกซับหัวได้เพิ่นว่า แต่ภาษากลางสิเป็นมะเงกเนาะ <laughs> บ้านสาวติ๊กนี่มะกอกคือกัน แต่บ่แม่นมะกอกสิตำบักหุ่ง มะกอกนี่มะเงกนี่เคาะหัวเจ้าหัน เพียเต็มเลยบ่าวเคนเอ้ย มันหล่นในป่าไปนี่มันบ่ช้ำ
นี่ดิ
มันนิ่ม นี่
นี่นะ
เออ พี่น้องผู้
มันบ่แตก
เต็มเลยผู้ อ่ะสาวติ๊กก็สิซอยบ่าวเคนเก็บก่อนจ้ะย่าน ลมพัดแล้วมันสิตกใส่หัวได้นี่ พอได้ให้อยู่เบอร์นี่ฮะเฮ้อหัวปูดหัวโนอยู่ได้นี่ จ้ะหล่นเต็มถนนเต็มทางเลยพี่ จ้ะ ฮะเก็บก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งไข่มดแดงอยู่เฮือนนำจ้ะ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป ตรงใบไผ่มันสิบ่ช้ำบ่แตก มาเบิ่งกันพี่น้องจ๋าบัดนี้ แดดฮ้อนเนาะแม่เพิ่นตาย หลายคักหลายแน่ นะ พระตกพระเข่าของทีทีนี่บักใหญ่เลยเด้อจ้ะ เอาไม้เขี่ยเขี่ยกระจายออกบ่เค้นบัดนี้ แม่เป้งมีบ่หลายปานใด แต่ก็เริ่มเห็นว่ามีละ ค่อยๆค่อยๆไข่แตก เบาที่สุดเท่าจะเบาได้ นั่นแหละ ตากเพิ่นไว้แบบนี้แล้วจ้ะ ไป ไปเบิ่งมะกอกสาวติ๊กพายอยู่นี่ เอาข้างพี่ ขาถือกล้องด้วยข้างขวา ไป เบิ่งมะกอก มีติดอยู่บ่นี่นิดหน่อยให้เพิ่นห่อหังใหม่ซะ สาวติ๊กสะออนแต่หมากตะข้อเฮานี่แหละ โอ้ ดกดกพี่น้องเอ้ย ล้น ล้นพระตกพระเข่า นะหน่วยก็บักใหญ่เด้อจ้ะ มะกอก กอกหน้า ตำบักหุ่งใส่ต้มปลา ต้มเป็ด ต้มไก่ แกงหอยกับกี้บ้านสาวติ๊กมักใส่แกงหอยกี้เล็บมาค่ะ ใส่น้ำในน้ำมันสิขุ่นๆ มันสิหอมนัวแซ่บ จังหน่อยจะไปเอาไข่มดแดง
แม่
มาฟัดเนาะ อุ้ยฮ้อนดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
พ่อนี่ดี
ตากแดดสักพักแล้วจ้ะ มึงมาค้อนพี่น้องเห็นบ่ โอ้ดกโห เป็นหมากน้อยๆอยู่ แต่ว่าเผื่อมันหล่นเนาะ หวังว่ามันสิบ่หล่นใบนี่ก็พุ่นน่ะเป็นปุ้มเป็นปุ้มอยู่ ลูกตะเคาะถ้ามันจับเบิดนี่เตรียมสั่งเด้อปีนี้เด้อ พุ่นน่ะ เม็ดน้อยๆพุ่นเต็มเลย
หนัง สงกรานต์พฤษภาผมอ่ะ
อะไร สุกฮะ อุ้ยดำนาพุ่นบอกคิดนะ
มิถุนา
แต่ยามดำนาพฤษภามิถุนาพุ่นละนี่จ้ะป๊าด เดี๋ยวบัดนี้ บอกเคนกับสิฟัดแม่เพิ่นออกเนาะ
แป๊บไม่เอา
จ้ะถาดบักใหญ่เลย ปุกกี่หังสองเขาใหญ่อยู่ฮะเนาะแล้วก็ก่อนหน้าสติ๊กไปผู้เดียวที่ว่าไปเจอบักกอกแล้วมาตามบอกเคนฮะกะ
ใช่
สติ๊กใหญ่ประมาณ 3-4 หังสำกำปั้นนี่จ้ะ
เงินนี่
เออมันเปียก ไอ้ เหี่ยวไข่มดแดงฮะแหละบวกกับ ไข่บางไข่อะแม่มันกัดแตก นี่จ้ะ โอเคจะแบ่ง ฟัดออกแบบนี้ดิ ไม่ได้ใส่แป้งเลยมือในแดดแห้ง ใส่แดดอย่างเดียวเลย ถ้าใส่ต้มเนี่ยเอาเลยได้นี่เนาะ ไม่ต้องเอาแม่ออกเลยนี่
ไม่ต้องใส่ ส้มอย่างอื่นนี่แหละ
ฟัดออกนิดหน่อยเราไม่ต้องออกหลาย ให้เหลือแม่เนี่ย เอากิ่งใบไม้ออกนะ นี่ แยกแม่แยกไข่จ้ะ สติ๊กฟัดบัวเป็นนี่พี่น้องนี่จึงแม่จะไข่กองไอเล่นำกันข้างล่างลงดินเบิดหัวเลยนี่ เห็นบ่เวลาเขาแบ่งใช้ถาดน้อยเลยเห็นบ่นี่บักหลายนึงยังได้อีกบักหลายนึงอยู่นี่อันนี้เป็นถาดแบบอีพ่ออีแม่ถาด <laughs>
เป็นก้อน
มันก็ออกแม่บอกเคน
ใช่
ลองมาก่อนเนาะ
ลอง เป็นก้อน
หรือว่าต้องเลือกเอาบ่ มันสิบ่ออกบ่ มันเปียกนี่เลยเนาะ
ไม่ปี
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวติ๊กบอกเคนพิจารณาก่อนสิเฮ็ดอะไรแยกแม่แยกไข่ คัดแยกเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้แม่มันเด้อ
นี่ เอาไว้ใส่ต้ม
เอาไว้ หรือตำเมี่ยงพี่น้องนี่ค่ะกินเมี่ยงแต่แม่เป้งมันได้บ่หลายเนาะมีคือการจะแม่มันถมอยู่แม่เป้งมัน
ตำเมี่ยง นี่ มีแม่ส้มนี่กับนี่กับเขาเอิ้นอย่าง
ไข่ฝากนิดหน่อยที่มันปนไปมันบ่สามารถเลือกแบบคัดออกเป็นโตๆได้จ้ะ
ไข่ฝาก นี่แม่เอาใส่ต้มหรือว่านั่นเอากินเมี่ยงคือสติ๊กว่าแหละ
เนาะ
ส้มพอดีแซ่บๆนี่
มาเบิ่งไข่ นี่จ้ะ
ไข่ช็อต
อันนี้ก็มีปนแม่นิดหน่อยพอดี ก้อย อย่าเอาออกเกลี้ยงหลาย กับอีกอย่างค่ะ มันบ่ออกนำ
บ่ มันกัด
เนาะ
มันกัดไข่
มันกัดไข่ไง
มันคือกัดไข่ มันร้อนเหรอ
เออ
มันกัดไข่
แล้วก็นี่มะกอก
โอ้
ถาดบักใหญ่เลย นี่จ้ะ กับข้าวหลังบ้านเฮา ได้ไข่มดแดงถ้วยบักใหญ่นี่
ได้
ถ้วยบักใหญ่เด้อนี่เด้อ
ใหญ่
ถ้าว่าซื้อเพิ่นก็โอ้ย 300 พี่น้อง
พุ้นแหละ
สาวติ๊กเห็นเลย 50 บาทค่ะ
200 บ่ขาด 50 บาทฝ่ามือ เอาใส่ใบตองน้อยๆ ตักใส่ที่กระจองนึงอ่ะ หรือว่าที่ทัพพีนึงอ่ะ
เออ
ประมาณนั้น แต่คือว่าแหละ มันเพื่อสิได้กินเนาะ
แม่น
มันก็ลำบาก
มันลำบาก มันกัด มันหยัง
มันกัด มันกัด มันกัดจิต
แม่น อ่ะ ลาพี่น้องแล้วจ้ะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า